如何面对曾一起走过的日子？现在剩下我。
มีตั้งแต่รุ่นคุณปู่นะครับ เป็นรุ่นแรกแล้วก็รุ่นคุณพ่อผมเป็นรุ่นที่2นะครับ ส่วนตัวผมนี่เองมาเป็นรุ่นที่3ครับ ซึ่งพ่อผมเนี่ยปรับปรุงสูตรจากรุ่นที่1มาจนได้รับเชลชวนชิมมานะครับตั้งแต่ปี 2508 นะครับ จนปัจจุบันก็ 50 กว่าปีแล้วนะครับ เคล็ดลับของเรานะครับ ทั้งเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นของเราจะใช้ของที่สดนะฮะใหม่นะครับ ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะครับผมแล้วก็การตุ๋นเนื้อเนี่ยครับที่ใช้ระยะเวลานานนะครับ เพื่อให้น้ำซุปเนี่ยเข้าเนื้อนะครับ ส่วนหมูตุ๋นก็เหมือนกันครับ เป็นสูตรของทางร้าน ซึ่งก็เราจะเลือกคัดสรรวัตถุดิบ ที่มีคุณภาพนะครับ สดใหม่สะอาดทุกวัน แล้วก็ตุ๋นเข้าไปเนื้อหมูเนี่ยซึ่งใช้เวลานานกันครับ ตอนนี้นะครับร้านโป่วเทียมเฮงมีทั้งหมด 3 สาขานะครับ มีที่มัมคองนะครับ ที่พัฒนาการเอ็มโพเรียมครับ และสาขาล่าสุดเราก็คือที่ตลาดน้ำขวัญเรียมครับผม ตัวผมนะครับจะประจำอยู่ที่ตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับ ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ซึ่งร้านที่ตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับ เราจะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นครับผมสามารถมาหาพบเจอผมได้เลยครับ
情浓完全明白了，才甘心的。
เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นต้องโป่วเทียมเฮงเท่านั้นค่ะ
有你有我有情有天有海有地。